อย่างนั้นหนึ่งคือบุยแห้งใช่กันนี้นะครับ
ยังบ่สู้หนึ่งยางอ้อมโพน
นะครับ
มันหมดมันแบบเขาแบบ
ขา
ขาเพิ่น
ใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่สิว่าเมียดคือผสมกับขาเห็ดอู้หูฟังเสียง
ปนกับหวานนะครับ
พูดนะ เห็ดคอ
นะครับอีกดอกหนึ่งอยู่ผึ้งขานกยูง
ขานกยูงมาจังได้ล่ะนี่ตัวนี้แบบ นั่น แดงอุตัวโอ้ยกอแดง
ทางนี้สีแดงๆอีกตรงนึงอ้าวทางนี้บาน
โอ้ ตัวนี้เห็ดไข่จ้ะเอ้า
เอาเห็ดตะไคร่
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อกับน้องหนึ่งกับไอ้มินนะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพญามิใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวินกับหนึ่งในสายของที่จะได้หนึ่ง
สายๆของวันเสาร์นะจ้าตรงกับวันที่2จ้าเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2568จ้า
ตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วนะครับผมเข้าป่าหาเห็ดนะครับวันนี้ก็มาพอกันอยู่พิกัดป่าโนนทองนะครับผมเข้าทางโนนทองบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็สิไปเรื่อยๆน้องหนึ่งเนาะ
ไปนอนท้องเหินข้ามเต็นงูน้องแปลกคนแล้วเนาะ
โง่ แม่นออกมาทางน้องจองห้องไห้คือเก่าเนี่ยละป่าหม่องนี้เนาะ
จ้ะ
ไปลงกันเบิ่งครับสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่ในช่วงนี้ก็ ทางผลก็มีแต่เฮ็ดทานเนาะหมู่บ้านทางบ้านน้องเมฆก็เฮ็ดเพิ่งเขาก็บ่หลายเนาะ
จ้ะ
ไปครับลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
ต้นเข้ามาก็อยู่ข้างทางนี่แหละนะครับผม เฮ็ดหยังน้องหนึง
เฮ็ดผึ่งไข่เอวิน
ครับจัดอยู่ในเห็ดเผิงรสชาติดีอีกชนิดหนึ่งเผิงไข่เผิงขาวนะครับ
ตัวนี้ผึ่งขาลายจ้ะ
ทางนี้ ทางคุณอีกบ่น้องหนึง
อีกวินสูงงามนี่
ครับดอกใหญ่เพิ่นนั่นน้องหนึง
แม่นจ้ะ
เผิงขาลาย หรือว่าเผิงเหมือนแอนะครับ อีกนะครับ
ดีก็งามเลย อ้าวกอแดงจ้ะ
ดอกแหลกนะครับมื้อนี้
เอา
สำหรับกอแดงใหญ่
<laughs>
ครับ กอแดงใหญ่
ตัวนี้เห็ดผึ่งดำจ้ะ
เริ่มออกใหม่แล้วบ่บานตรงนี้
คุณไอวิน ดอกใหญ่พุ่นพุ่น
มีใหญ่มีน้อยคือกันครับ ได้บ่ละดอกนี้
ได้น้องนึงบายบ้างแล้วจังเดิน ตัวนี้ตรงน้ำฝนพี่น้องเห็ดปวกเลยนี่ไอวิน
อันนี้ หรือเพิ่นว่าเห็ดเผาเพิ่นก็เอิ้นนะครับ รสชาติว่ามันเห็ดปวกคือกันนะครับ
นี่
ทางนี้
จูมผึ่งขาลายจ้ะ ก่อใหญ่จ้า
ดอกงามขนาดครับ ทางนี้
เป็นเห็ดไข่จ้ะ เอ้า ขาเพิ่น
ตะไคร้
โอ้ย
ทางนี้สีแดงๆเลยครับ ก่อ
แดงๆ แกงหวานเนาะ
นะครับ อันนี้ก็ขาวบ่น้องหนึ่ง
บ่แดงคือกันในวินหนึ่งแดงมันแน่ มาวิน
ทางนี้เด้อบัด
ผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายแล้วก็ไปเอาผึ้งดำมานี่
ครับ
โอ้
ทางนี้
กอไอ้วินกอ
โอ้ย ดอกงามเลยนะครับ แดงใจวายเลยครับ
ขึ้นนะ โอ้ สมบูรณ์แบบนี้เนาะ
กรอบๆ แกงหวานๆนะครับ ตัวนี้นี่นะ
เห็ดผึ้งตองจ้ะ
เมืองทองเพิ่นนี่นะครับ เป็นเห็ดเผิ้ง ทาง
ตัวนี้เห็ดก่อใหญ่จ้ะ
แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก่อแดงใหญ่คือกันนะครับ ทางนี้เด้อน้องหนึ่ง
เห็ดก่อนี่
ตูมเพิ่นคือเก่านะครับ ทางนี้
ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งดำผึ้งถ่านนะครับ นี่แหละนะครับ ขึ้นมาฮอดค่ำเต็นท์บานนี้ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเห็ดวายคือผมว่าแล้วนะครับ เพราะว่าเห็ดถ่านเพิ่นก็ออกแล้วนะครับ เห็ดหน้าแหล มีก็สิมีบ่หลายนะครับ นี่เห็นบ่ เห็ดผึ้งขาลายก็มีดอกเฒ่าไปแล้วเด้อนี่ครับ แล้วน้องหนึ่งว่าเห็นดอกหนุ่มมันอยู่ทางพุ้น
มันก็มีนี่ก่อนนะวิน
นี่คือตูมผึ้งขาลาย
ทางพุ้นก็มี
นี่อีกนะครับ บนหนึ่ง นะ เห็ดแดงนาจ้ะ
เห็ดแดงนาก่อน พอดีนำกัน
นาซ้ำคือนำกันกับผึ้งขาลายเลยครับ อีกบนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก่อแดงใหญ่บ่บัด อันนี้ยังเห็นอยู่ตัวนี้
อุ้ย
นี่แมงอันนี้ได้ครับ บ่แม่นมดเดี๋ยวนี้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เคาะเพิ่นก็ออกเนาะ
แม่น เฮาเห็ด
ว้าย
แม่นเห็ดไข่บ่น้องหนึ่งนี่
แม่นไอ้วิน
โอ้ย คือดอกงามเลย ดอกที่สองเลยนี่น้อง
จ้ะ อยู่เห็ดผึ้งขาลายนี่
ใช่ละ
นี่เด้ ติดหมู่
เอ้า เกิดนำกันเลย เกิดนำกัน นี่เด้อหนึ่ง
แดงหนาหนาซ้ำจ้ะ
นะครับ นี่ครับ
อันนี้เห็ดแดงหนาจ้ะ
แบบมักแบบเก็บบางหันนี่แหละครับ มันเพิ่นก็สิย้ายลงมา เห็ดอันนี้บ่คือเอาแท้มื้อนี้น้องหนึ่ง
เอาไปขโมยฝนไงก็เห็ดไหลวิน
อากาศเอาแฮงนะครับมื้อนี้
ผึ้งขาลายจ้ะ
ทางนี้น้องหนึ่ง
ก่อใหญ่จ้ะ
ขาเพิ่น
เกิดใบใหม่ขึ้นจังได๋จังหลบปางงางอยู่
ก่อใหญ่แล้วก็มาผึ้งขาลายนะครับ พุ่นนะ
โอ้ย ที่มันดีแท้เด้
เห็ดก่อใหญ่นะครับ
จูมเพิ่นไอ้วินนะ นะ
อีกหนึ่ง
โอ้ยตัวนี้สวยจ้ะ ก้อนใหญ่
เห็ดกอแล้วก็
เห็ดผึ้งดำไอ้วินแต่อยากหัวแห้งเกือบน้องหนึ่งเมียนเอาวะ
ใช่แล้ว
น้องเพิ่งที่ไหนนี่อยู่กลางรถนี่
นะครับข้างทางแนวนี้แหละ ใช่แล้ว
นี่ นั่น ติดกับรถเลย
เป็นปวกตาบด้วยน้องหนึ่ง
เธอดอกกูใหญ่แห้งเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นบริเวณ
มันเกิดอยู่ผืนในวินน่ะ
สังเกตเบิ่งขามันสิสั่นๆเนี่ย
แม่น
เห็ดปวกไฟว่าน้องหนึ่ง
บ่ไอ้วินปวกตาบ
โอ้ เห็ดผึ้งขานกยูง
ขานกยูงมาจังได้ล่ะนี่
ว่าเอาสิเอาเห็ดละโงกอีกว่าน้องหนึ่ง
นี่
อีกนะครับ พุ่นนะ
ตัวนี้แบบขาเหียนได้นี่ไอ้วิน บ่ยาวเลยนี่
อีกหนึ่ง เอา
มันเป็นเอาอยู่นะจ๊ะมันเป็นเอาอยู่
นี่ครับ ดอกหน่อยเพิ่นนะครับนี่ เพิ่นขานกยูง มีหน่อยก็นี่อีกบ่น้องหนึ่ง
นี่
ใช่ล่ะ
นี่ ยังอีกอยู่ได้ไอ้วิน
ทางไหนล่ะ
พูดน้องนึงเนี่ยไป
เป็นขาขาวพูนเลย
โอ้ลุบ ดินลุบ นี่
นี่บ่น้องหนึ่ง
แดงอุตัว อันนี้เห็ดผึ้งตอง
แต่เก่าเพิ่นเขาดงออกน้ำกันแล้วนี่คือกันกับ เห็ดละโงกเนาะน้องหนึ่งออกพร้อมกันกับเห็ดผึ้งขานกยูงผึ้งตองนี่เนาะ
ผึ้งขานกยูงนะมัน ชุดใหม่ยังไงวิน
เห็ดผึ้งไข่ครับ
จูมเพิ่นไอวินนะ
ขานกยูงก็คือออกหมู่หน่อยแท้ละน้องหนึ่ง อันนี้ได้
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ตัวนี้เขาหน่อยจ้ะไอวิน
ได้ว่าน้องหนึ่ง
ได้อยู่นะแข็งดีอยู่
แม่นจอดอกเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ทางนี้บ้าน
ตัวใหญ่จ้าปุ่น
นะ
นี่เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะ โอ้ย ปูปู
งามๆเลยนะครับผิวทองเป็นสีครีมเลยนะน้องหนึ่ง
แม่น
เอาเห็ดตะไคร้เขียว
เฮ้ย
เบิ่งนะครับ ตัวนี้ตะไคร้เลยครับ นี่เบื้องล่างเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นแตกแนวนี้ครับ อ้าวครับโง่ลงมาทางป่าน้องแปลกพี่นะครับบัน จันจ่อมอไก่สวัสดทางเมื่อแล้วนะครับมื้อนี้ก็
เต็มตาบ่เนาะรุ่นขนาด
อึดขนาดนั้นน้องหนึ่ง
แม่น
ผึ้งขาลาย นี่ครับดอกงามๆ ทางนี้บัน
ต้นเห็ดแดงหนาจ้ะ
ทางนี้ก็ออกบ่คือทาง โซนเถิงเนาะ
จ้ะ
อีกน้องหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกงามเลย
ตัวนี้นาแดงสีชมพูจ้ะ
น้ำกันกับแดงนานี่แหละนะครับ ยังเลย
ยังเฝ้าเห็ดได้วิน
เป็นทางน้องมือคำข้างคำจะพาคือใช่
เฮ้ยดอกนึง
เพิ่งดำมัน
แม่น
นะครับเปลี่ยนชามไปเลย เพิ่งนำเพิ่งทาน
เอาตัวนี้ได้อยู่บ่เนาะ
ปวกกินจอขาไปนะครับ
ว่ามีตัวหอดดอกซะบ่
สุดขาแล้ว
อู้ยเอาดอกนี้ก็ได้
เอาดอกนี้ไว้ซะนะ
นี่ได้ดอกเดียวโอ้ยเป็นเสือเป็นผึ้งขาลาย
อีกนะครับยายมาพี่ อย่างนั้นหนึ่งคือบุยแห้งใช่
มาเด้อมาเด้อบาทนี่
เห็นว่าเห็นแบบๆนะครับ
ปวกตาบ
เห็ดปวกตาบแม่นบ่นี่
แม่น
ใช่แน่
พี่ก็มี
กินสอนกันนี้นะครับ
อยู่หันสองอยู่นี่ดอกหนึง
ลักษณะเพิ่นเห็ดปวกตาบหรือว่าเห็ดโคนใหญ่นะน้องหนึ่ง
น้องนึงว่าเป็นเฮ็ดอันอิหยังก็เลยลิ้นแหลนเนาะ
<laughs> นี่เด้น้องหนึ่งอีกนี่
โอ้ย
นี่ตูม
ใครตัวหนึ่งนึงบ่สู้หนึ่งนึงยางอ้อมโพนอยู่
พุ่นเบิ่งอีกนะครับพุ่น
เอ้ย
พุ่นสี่ดอกนี่เหลือกินนะครับ
ปนปน
นะครับ
มันหมดอีหยังอยู่บาด
จัดการเลย
เอ้ย
เอาตูมก่อนบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะมันแบบเขาแบบบ่แม่นแบบขาใหญ่แบบที่เจ็บตอนนั้นเนาะนะ
พุ่นนะขาใหญ่อยู่หักบ่ยาวครับ
เออขายาวๆนะ
นี่นะครับ
ไอ้ปวกตาบเลยเด้อจ้ะโอ้ยว่าสิบ่มานมานอยู่
มาพี่บัน
เฮ้ยเราตัวนี้หาขาก็เด้อบัดพ่อใหญ่แม่ใหญ่สิว่าเมียดคือผสมกับขาเห็ดแต่สิว่าเลย
เป็นชนิดสีขาวนะครับ
ถ้าสีน้ำตาลน่ะสิใหญ่แห้งหน่อยวินเนาะ
แม่นนี่หวานนะครับ นี่รสชาติ
โอ้โหฟังเสียง
ปนกับหวานนะครับ
พุ่นน่ะทางฟังพุ่นอีกไอ้วินดอกหนึง
กินเปรี้ยวทางพุ่นอีกพุ่นนะใส่ตาแล้ว
งามนี่เด้พุ่นนี่
ไปย่างไปพุ่นเลยครับ ไปเบิ่งไว้ทางขาเพิ่นบนตรงนี้
แม่น
นี่นะครับ วางใดดอกหนึ่งวางหันนั้นเป็นตอนนั้นเป็นแบบสีน้ำตาลอยู่หักบ่ใหญ่น้องหนึ่ง
แม่นจะแบบหน่อยนี่
อันนี้ออกมาอีกเลยครับโอ้หมู่นี่ออกได้สี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
สี่ดอกเลยพุ่นน่ะ
นะครับเต็มตาพอดี ปกติเพิ่นก็แถวนี้ก็ออกเบิดได้ครับเห็ดปวกตาบน้ำห่มสะแบงห่มทั่วไปนี่คือสุปี แต่ว่าปีนี้นั่นเพิ่นยับไปเรื่อยนะครับแต่ละปี แต่ว่าคันได้ออกหมองได้ก็ออกหมองเก่าคือเก่าทางนี้เด้น้องหนึงแดงหนาบ่ไปครับ เอาเห็ดแดงหนาไปเรื่อยๆเก็บรวมไปเรื่อยๆนะครับงามอยู่ได้แล้วเนาะน้องหนึง
แม่น
ทางนี้บาน
ตัวนี้เพิ่งเขาหน่อยจ้ะ
โอ้
งามเลย
ขนาดนะครับทางนี้เด้น้องหนึง
เอามาทางโซนดิงดองเตรียมตัวออกจากคุณลอยป้าไรวิน
<laughs> มาทางตัวสะพานดิงดองเฮ็ดหยังมันทางนี้
ก็ไงจ้ะ
เขาน้ำหอมเพิ่นที่เก่านะครับเมียงมาหลอนกินซีเพิ่นนะ
<laughs>
นี่หนึ่งเอียงช่างนั้น
อันนี้ก็เห็ด
เห็ดเพิ่งคาลายนะครับ
จะคักบ่คักก็ได้นั่งพับเปียบเก็บแล้ววินนี่ โอ้ย
ค่าเห็ดเป็นประวัติศาสตร์แห่งครับคำแห่งมัน
มันบ่าย 2กว่าแล้วละคืนนึงว่ะ
บ่ายโมง 55หนึ่ง
นั่นเก็บละ
ไก่ทางมอทางออกเมื่อแล้วล่ะ ไปเบิ่งอีกสองสามหม
จ้ะ
ทางนี้มา
ก็เอาจ้ะ
ทางนี้เลยหนึ่ง
โอ้เสียงได้ละเอาบ่ได้ดอกนี่
ฮะ
เอาบ่ได้
เฮ็ดหยัง ก็บ่ได้ก็ให้เพิ่นเป็นเสื้อ
กระจาย
เพิ่งคาลายนะครับ ทางนี้มา
ก่อได้นี่วินจูมเพิ่น
ตูม เหลือพี่น้องเพิ่นมาเอาก่อน <laughs> ก็แล้วก็
ผึ้งขาลายจ้ะ
เอา
โอ้ย
เฮ็ดหยังหนึ่ง
กำลังสิไปเฮ็ดทาน เฮ็ดกอ
นะครับอีกดอกหนึ่งอยู่ ก็แดงใหญ่นะครับ
ตัวนี้เอาใบใหม่ออกจากเพิ่นนะวิน
เก็บเลยหนึ่ง
โอ้ยคุณนะ
อย่าลีลา
ไม่ได้ลีลา
ปนเจกันพอดีนะครับ กับ
เห็ดปวกเนาะ
เห็ดปวกเห็ดไข่ นะ
เฮ้ย
เอาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็หาเห็ดจนเวลามาฮอด 14:07 น.แล้วนะครับ เข้ามาสายๆเนี่ยจังหน่อย2 โมง 3 โมงเช้านะครับมื้อนี้ นี่แหละครับทางออกเมื่อนี่ก็ เป็น สะพานดิงดองนะครับอยู่นี่เข้าบ้านน้องแปลกหรือว่าสะพานเล็กเพิ่นว่านะครับ เขามาที่แรกก็พูนนะครับ เขาทางพุ่น เขาโซนพุ่นเขาป่านุ่นทองพุ่นนะครับ ก็พาเขากลาง สำนักสงฆ์น้องจองห้องให้ขึ้นไปข้ามเต็นท์นะครับ ก็จังได้โง่ลงมา ทางโซนป่าน้องแปลกนี่นะครับ เห็ดก็ค่อนข้างอึดด้วยครับสำหรับมื้อนี้ หายากแน่นะครับ แต่ว่าเห็ดทานนั่นบ่ได้ไปเบิ่งเลยนะครับมื้อนี้อยู่ป่า บ้านน้องเมกแต่ว่า มีน้องเพิ่นไปมาแล้วเพิ่นว่า พี่น้องทางอื่นมาเป็นรถกระบะนะครับเลี้ยงหน้ากระดานเลยว่าซั่นก็ แบ่งกันกินไปนะครับกันหูมองหูไม้ก็จะจือเอานะครับพ่อแม่พี่น้องมัน เห็นเก็บบัดหน้าก็เข้ามาเบิ่งนะครับ ไปครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ครับ มีเห็ดจักชนิดสิได้สิมานซ้ำใดนะครับ ผม นี่นะครับน้องหนึ่งก็มา นั่งขายพี่นะครับ
สวยแห้ง
จัดเรียงเห็ดให้สวยงามนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ หาคักแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
อุ้ยอ้อมขนาดเลยจ้ะมื้อนี้โน่นท้อง ข้ามเต็นเขาน้องแปลกออกน้องจอง
คือผมบอกแล้วนะครับก็
เฮ้ย
หาฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านได้ซ้ำนี่นะครับ
จ้ะ
พูนกระต่ายได้แล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดก็จะมีดอกบานแน่ดอกจุ่มแน่น้อยวินเนาะ
จะเว แม่นเวลาในการเก็บนั่นก็สิบ่หลายปานใดนะครับมีเห็ดหยังแน่นี่น้องหนึ่ง
อุ้ยเห็ดนี่ก็เจอเขามา อาจจะเป็นเห็ดผึ่งไข่หน่อยวินเนาะเห็ดผึ่งไข่เห็ดกอเห็ดแดงนะเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ นี่ของแท้เห็ดปวก
เป็นเห็ดปวกตาบนำนะครับผมเห็ดตะไคร้ก็ได้อยู่นะน้องหนึ่ง
แม่จะพอดีปนใส่กันได้ไหมนะ
แม่นเห็ดเผิงอีกหลายชนิดอยู่นะครับอาจจะจำบ่ได้เพราะว่าเพิ่นย้ายกันแห้งนะครับ
เป็นเห็ดเผิงขมอกขมิ้นเนาะ
เก็บมองละดอกสองดอกไปเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เผิงดอกเผิงดำเนาะ
แม่น
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้มินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะอ้อมขนาดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะจ้ะโศกหมานอยู่มื้อนี้ก็ได้พูนกับตาเฮาอยู่จ้ะมาผูกพอเห็ดปวกตาบีซีดอกเนาะจ้ะพอดีปนจะเห็ดไข่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันเสาร์ที่2สิงหาคม2568นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าเห็ดค่อนข้างหายากแน่นะครับผม สำหรับในช่วงนี้อีกสำหรับอีกอย่างหนึ่งนะครับทางด้านพ่อแม่พี่น้องที่ อยู่ในอันนี้อพยพนะครับก็ ขอแสดงความเป็นห่วงนำนะครับผมก็รอทางการเพิ่นนะครับ ว่าสิให้เข้าบ้านเข้าเฮือนมื้อใดนะครับบางท่านก็อาจจะเข้าไปแล้วนะครับเช็คความปลอดภัยดีๆนะครับผม และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันนะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้ ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ